หวัดดีเช้าวันอังคารครับ ยามมื้อเช้าอาจจะเห็นควงตะหลิวควงทัพพีเฮ็ดกับข้าวอยู่หน้าบ้านครับ สายมาหลังจากแปดโมงแล้วก็มาควงเหล็กงัดงัดยางแล้วครับ นี่ครับ อุปกรณ์ประจำตำแหน่งหลังจากแปดโมงครับ อันนี้ก็สิมาเปลี่ยนยางกันครับล้อนี้ก็จะเป็นล้อรถไฟฟ้านะครับ ล้อรถไฟฟ้ามาเปลี่ยนยางใหม่ครับ ล้อรถไฟฟ้านี่ข้อควรต้องระวังครับมันจะมีจุกยางจุกเซ็นเซอร์ครับ จุกเซ็นเซอร์ลมยางนะครับทางในนี่ครับ มามาเปลี่ยนยางเก่าออกเลยครับนี่แล้วมาเบิ่งหน้าตากันว่าจุกเซ็นเซอร์มันเป็นจังใดครับ นี่เอายางเก่าออกเสร็จเรียบร้อยครับโยนทิ่มไปเลยครับนี่ มาเบิ่งกันครับ หน้าตาจุกเซ็นเซอร์ คอนี่ควรช่างนี่ต้องระวังเลยครับ ห้ามไม่หักห้ามไม่พังเป็นเด็ดขาดตัวหนึ่งนี่หลายพันเลยครับตัวนี้ เหตุงานวันละสามร้อยจุกเซ็นเซอร์หักนี่เจอหลายพันเลยครับ เถ้าแก่หักเงินครับ มามาเช็คจุกว่ามันคายบ่มันหลวมบ่ครับ เมื่อประแจหมุนเข้าไปว่าจุกแน่นแล้วก็ใส่ยางใหม่เข้าไปเลยครับ คีมทาขอบยางเข้าไปครับ ใส่ให้มันลื่นครับ เพื่อให้มันยางมันเข้าง่าย มาประกอบยางใหม่เข้าไปเลยครับ ประกอบเข้าไปก็ระวังอย่างเดียวแล้วครับ อันเก่าละจุกยางจุกเซ็นเซอร์นะครับ นี่มันมีตำแหน่งมันอยู่ครับ ผู้เพิ่นเป็นช่างเพิ่นรู้ดี นี่ครับ ประกอบเข้าไปครับ ควรระวังเซ็นเซอร์ตัวเดียว เซ็นเซอร์ลมยางครับ รถนี่ถ้า ลมยางมันอ่อน มันไปเหยียบตะปูมันอ่อนแล้วมันสิเตือนอยู่หน้าจอเลยครับ เซ็นเซอร์ลมตัวนี้ ประกอบยางเข้าไปเลยครับ นี่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็มาจัดตำแหน่งครับตำแหน่งจุดเหลืองของยางครับ เอามาจัดตำแหน่งให้มันตรงกันกับจุกลมนะครับ เมื่อมันตรงกันแล้วเราก็มาเติมลมเข้าไปเลยครับ นี่เติมลมเข้าไปลมยางรถไฟฟ้านี่ก็สิใช้ลมอยู่ประมาณสี่สิบนะครับ รถแต่ละคันมันจะมีสเปคลมยางของมันนะครับ ในข้างประตู เติมลมเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ มาปิด สอนเข้าไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หมุนล้อโซ่อีกทีนึงนี่เรียบร้อยขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ